หลังจากที่เป็นการตั้งข้อสังเกตและถกเถียงกันมาสักพักสำหรับประเด็นเอสกันตพงศ์สรุปแล้วว่าฟื้นขึ้นมาหรือยัง ล่าสุดคิตตี้คริสติน่าภรรยาของเอสได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยโพสต์ผ่านสตอรี่ ไอ จี ส่วนตัว หลังจากที่มีภาพเอสฟื้นขึ้นมาแล้วจากเพจของวัดชื่อดังแห่งหนึ่ง และมีข้อความว่าทางครอบครัวขอขอบคุณคุณเอสุภชัยที่แวะมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะคะ ครอบครัวเตรียมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการพร้อมแพทย์และพี่เอเพื่อแจ้งอาการของสามีดิฉันให้ทราบอย่างเหมาะสมจะได้ไม่มีข้อมูลเท็จใดๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากครอบครัวค่ะโปรดอดใจรอและให้เวลากับพวกเราอีกพวกเรากำลังพยายามกันอย่างเต็มที่และทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในแบบของพวกเราขอบคุณมากที่เข้าใจและยังคงสนับสนุนพวกเรานะคะโดยก่อนหน้านี้ทางด้านเอสุภชัยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตนนั้นได้เข้าไปเยี่ยมหนุ่มเอสเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งอาการของหนุ่มเอสมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีทำเอาเจ้าตัวถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวอย่างไรก็ตามสำหรับอาการของหนุ่มเอสนั้นคงต้องรอฟังคำแถลงจากภรรยาของหนุ่มเอสและแพทย์ต่อไป